วันนี้ขอเสนอเป็นหูฉลามน้ำแดงที่มีส่วนผสมของโสมเกาหลีครับคุณหนู
หืมนี่มันอาหารคนป่วยชัดๆ
เมนูบำรุงร่างกายจากภัตตาคารของอีฟไงจ๊ะลูก
คุณแม่ไม่เบื่อบ้างหรอคะเมนูเนี้ยหนูกินตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ
ครับคุณหญิง
อธิบายสรรพคุณเมนูนี้ให้คุณหนูฟังสิ
<coughs> นี่นะครับ
แม่
เรียกใหม่สิ
คุณแม่
ว่ายังไงจ๊ะลูกสาวคนสวย
หนูอยากกินส้มตำปูปลาร้าแซ่บๆก้อยเนื้อฉ่ำๆยำไข่แมงดายั่วๆเผ็ดๆ
ว้ายตายแล้วคุณลูกทำไมอยากกินของไม่ถูกหลักอนามัยแบบนั้นล่ะคะ
เปลี่ยนจากส้มตำเนี่ยเป็นสลัดผักดีกว่านะครับคุณหนู ส่วนก้อยเนื้อเนี่ยก็ไม่อาจจะสู้ความอร่อยล้ำของสเต็กจานนี้ก็ได้นะครับ และยำไข่แมงดาเนี่ยก็ไม่ควรค่าเท่าปลาทูน่าจากทะเลน้ำลึกนะครับ
หนูไม่กินหนูเบื่อเข้าใจไหมว่าหนูเบื่อ
คุณหนูครับ
ห้ามถามแล้วก็ห้ามตามมาด้วย
ข้าวแกงร้อนๆจ้า เข้ามาเลือกกันก่อนได้เลย
แม่ค้า วันนี้มีแกงเขียวหวานไหมจ๊ะ
มีเอาแกงเขียวหวานใช่ไหม
เออ งั้นฉันเอาส้มเขียวหวานโลนึงแล้วกัน
ไม่ตลกสักวันจะตายไหม
เฮ้ยฉันหยอกเล่นนะแล้วมีแกงอะไรบ้างอะ
มีแกงเขียวหวานแกงส้มแกงเทโพจะเอาอะไรอะ
งั้นฉันเอาหม้อแกงแล้วกัน
เอาฝาหม้อไปก่อนไหมฮะ
ใจเย็นเจ๊แค่แกล้งเล่นเอง
ถ้าไม่กินก็อย่ามากวน
อ่าไม่แกล้งละฉันเอาแกงส้มแล้วกัน
งั้นรอแป๊บไปนั่งก่อนไป
ขอโทษนะคะ มีสายชาร์จ iPhone ไหมพอดีแบตหมดอะค่ะ
ไอโฟนเหรอนู่นอะไปเสียบได้เลย
มีอะแดปเตอร์ fast charge ไหมคะ
ไอ้ฟาดฟาเตอร์เตอร์นั่นมันคืออะไรวะ
ถึงหน้าผมจะดูโง่อะแต่ผมก็โง่จริงๆนะเจ๊
แถวเนี้ยมีแต่ชาวบ้านตาสีตาสาไม่มีของหรูๆอย่างที่คุณต้องการหรอก
ปีใหม่อยู่ไหนคะลูก ไปไหนเนี่ย
คุณหนูครับ คุณหนูครับ อยู่ไหนครับคุณหนู อยู่ในนี้หรือเปล่าครับคุณหนู คุณหนู
นี่ ลูกฉันไม่ใช่แมลงนะยะจะเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไง
ขอโทษครับคุณหญิง แต่ผมหาทั่วบ้านแล้วไม่เจอเลยครับ
ปีใหม่ลูกแม่ ลูกหายไปไหน
โอ้ ใจเย็นครับคุณหญิง นั่งพักโซฟาก่อนครับ
ปีใหม่
อย่าดมอย่าดม อย่าดม
ปีใหม่ ไม่ลูกแม่
คุณหญิง คุณหญิงต้องดูนี่หน่อยครับ
หนูจะออกไปใช้ชีวิตข้างนอก ไม่ต้องตามหานะคะ หนูอยากใช้ชีวิตที่หนูเป็นคนเลือกเอง
คุณหญิงครับคุณหญิงใจเย็นครับ
โธ่ ลูกสาวตัวน้อยๆของแม่ ทำไมทำแบบนี้
แล้วเราจะทำไงดีครับคุณหญิง
โทรหาอีฟให้ฉันที
ได้ครับคุณหญิง
ปีใหม่หนูหายออกไปครึ่งวันแล้วนะ หนูจะกินอยู่ยังไงจะมีใครรังแกหรือเปล่า ลูกแม่
เสร็จแล้วจ้า
นี่ไส้กรอกอีสานก็มีนะจ๊ะ
อืม
เจ๊ฉันช่วยเก็บ มากินกันได้แล้ว หิวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวสิครับทุกคน ผมขอแจมด้วย
ใช้ส้อมมันไม่แซ่บเท่าใช้มือหรอก นี่ อืม
ใช่ต้องมือเท่านั้นจ้ะ
อืม แซ่บอีหลีมากค่ะ
อืมไม่คิดนะเนี่ยว่าคนรวยจะกินของแบบนี้ด้วย
จกไม่ยั้งเลยนะแม่คุณ
อ้าวเผ็ดเหรอ รอแป๊บรอแป๊บ อ่ะกินน้ำก่อน
ขอบคุณค่ะ
นี่ ลองกินกับสาหร่ายจาบันดูสิช่วยได้นะ
ยิ่งกินคู่กับส้มตำยิ่งอร่อยขึ้นไปอีกค่ะ
แหน่อยู่เป็นนะเราเนี่ย
หนูพูดจริงๆ เปิดขายได้เลยนะคะเนี่ย
โอ้ยจะขายให้ใครล่ะ คนแถวเนี้ยเขาตำกินเองกันทั้งนั้นแหละ
แต่ไม่มีใครตำอร่อยเท่าเจ๊ดิ
ก็เลยมาหลอกกินฟรีทุกวันเลยละสิ
วันหลังต้องเก็บตังค์แล้วมั้ง
โอ้อะไรอ่ะ
นี่จะเอาแบบนี้จริงๆเหรอ
ที่ให้พวกฉันสอนทำส้มตำเมื่อวาน อย่าบอกนะว่าจะมาเปิดร้านอะ
ก็ส้มตำสูตรของเจ๊อร่อยจริงๆนี่คะ
แต่ก็ไม่เห็นต้องจ่ายเงินซื้อสูตรเลยนี่
ไม่ได้หรอกค่ะ ทุกอย่างต้องมีราคาทุน
ฉันยอมรับเรื่องรสชาตินะปีใหม่ แต่แถวเนี้ยจะมีคนมาซื้อเหรอ
ฉันนี่ไงลูกค้าคนแรก
เมื่อวานมาชิมให้ทั้งวันยังไม่เบื่ออีกเหรอ
ไม่เบื่อหรอก ไหนๆก็กินส้มตำทุกวันอยู่แล้ว วันนี้ก็ขอมาอุดหนุนหน่อยแล้วกันนะ
งั้นฉันอุดหนุนด้วย
ฉันด้วย
ขอบคุณนะคะ
ตำไทยใส่ปูถุงหนึ่งจ้า
ขอโทษด้วยนะคะ คุณลูกค้า พอดีวันนี้เครื่องหมดแล้วอะค่ะ
เอา วันนี้ขี้เกียจตำกินเองด้วยสิ
ต้องขอโทษจริงๆด้วยนะคะ คุณลูกค้า ถ้าพรุ่งนี้มาซื้อใหม่เดี๋ยวฉันแถมข้าวเหนียวให้ด้วยเลยค่ะ
พูดแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาใหม่
ขอโทษด้วยนะคะ
บริการดีแบบเนี้ยลูกค้าติดแน่
นี่ขนาดลูกค้ายังไม่ติด ยังขายหมดเกลี้ยงเลยนะ
ไม่คิดเลยเนาะว่าจะมีลูกค้ามาซื้อเยอะขนาดเนี้ย
ก็แถวเนี้ยมีแต่คนทำกินเองไม่มีคนทำขายไง
คนขี้เกียจแบบแกก็ชอบเลยสิ
คนทำงานหาเช้ากินค่ำแบบผมเนี่ยมันก็ต้องมีขี้เกียจกันบ้าง
ฉันเปิดร้านส้มตำบ้างดีไหม
ร้านเจ๊งกันพอดี
ทำไม
โอ้ยถ้าคนอย่างแกทำอร่อยนะ คงไม่ต้องแบกของมาให้เจ๊ทรายทำให้กินหรอก
เออ ก็จริงอะ
เฮ้ย อยากตายเหรอวะ
แถวนี้มันเถื่อนไปหรือเปล่าคะคุณป้า ปีใหม่ไม่น่าจะอยู่ได้หรอกค่ะ เรากลับกันเถอะ
แต่นักสืบของป้าบอกว่าปีใหม่อยู่แถวนี้จริงๆนะ
ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวผมจะปกป้องพวกคุณเอง
เมื่อกี้นายยังหลบหลังฉันอยู่เลย
เอาเฮ้ยยังอยู่กันอีกเหรอ
คุณแม่
ปีใหม่
คุณหนู
คุณแม่
ปีใหม่
คุณหนู
คุณแม่
ปีใหม่
เฮ้ย จะคุยกันอีกนานไหมลงไปคุยข้างล่างไป ขอค่าโดยสารด้วย
ออกจากบ้านไปไม่กี่วันผอมซูบลงไปเยอะเลยนะลูก
เราเสื้อผ้าก็โนเนมอะแกใส่ไปได้ยังไงเนี่ยคันไหมอ่ะ
คุณหนูครับกลับบ้านเราดีกว่าอย่ามาลำบากแบบนี้เลยครับ
กลับไปปรับความเข้าใจกันที่บ้านนะลูกนะ
แกไม่สงสารคุณป้าหรอปีใหม่ดูสิเนี่ย
คุณหญิงเป็นห่วงคุณหนูกินไม่ได้นอนไม่หลับมาหลายวันแล้วนะครับ
ก็ได้ค่ะหนูกลับก็ได้ ไปไหนกันเนี่ย
ยินดีต้อนรับกลับบ้านครับคุณหนู นี่ครับ
อ่ะ ชุดคอลเลกชันใหม่ให้เพื่อนคนสวย นี่แกได้ใส่ก่อนใครเลยนะ
อะไรหรอคะ
ที่ดินติดทะเลที่หัวหินแม่ยกให้ปีใหม่จ้า
ให้หนูทำไมคะ
ของขวัญปลอบใจที่ลูกสาวแม่ต้องไปเผชิญในพื้นที่อันตรายแบบนั้นไงจ๊ะ
เราคุยกันแล้วไม่ใช่หรอคะคุณแม่ว่าจะปล่อยให้หนูได้ใช้ชีวิตของตัวเอง
คุณแม่ก็ไม่ได้บังคับอะไรปีใหม่แล้วนะคะลูก
ใช่นี่ก็แค่ของขวัญเล็กๆน้อยๆไม่กี่บาทเองนะ
ไม่กี่บาทเหรอ
ทุกคนทำเพราะรักคุณหนูนะครับ คุณหนูครับ
นี่ปีใหม่จะไม่กลับมาจริงๆเหรอเจ๊
จะกลับมาลำบากทำไมอ่ะเมื่อวานแกก็เห็นแล้วนี่
สังคมปีใหม่กับสังคมเรามันคนละชั้นกันจริงๆเนาะ
สั่งส้มตำหน่อยค่ะ
ถ้ามีตาก็
ปีใหม่ นี่แกกลับมาทำไมเนี่ย
แล้วออกมาแบบนี้แม่ไม่ว่าหรอ ยิ้มแบบนี้หนีออกจากบ้านไปแล้วใช่ไหม
ครั้งนี้งอนอะไรแม่อีกล่ะ
ก็ทั้งแม่เพื่อนพ่อบ้านทำให้ฉันรู้สึกไร้ค่าสิ
ทำไมแกคิดแบบนั้นล่ะ
ไม่รู้สิ ฉันชอบใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต้องพึ่งใครมากกว่า
แต่มีคนให้พึ่งมันก็ดีแล้วไม่ใช่หรอ
ก็บ้านฉันไม่ยอมให้ทำอะไรเลยนะสิ ประคบประหงมยิ่งกว่าไข่ในหินอีก
ปัญหาของคนรวยนี่มันก็น่าปวดหัวเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วจะเอายังไงต่ออ่ะถ้าแกกลับมาขายส้มตำเหมือนเดิมแม่จะตามมาอีกไหม
คนที่ประคบประหงมลูกสาวขนาดเนี้ยน่าจะตามหาปีใหม่เจอภายในไม่กี่วันนะ
ปีใหม่เล่นหนีออกมาไกลจากที่เดิมขนาดนั้นไม่เจอก็ไม่แปลกหรอกเจ๊
แต่นี่ก็เป็นอาทิตย์แล้วนะ
แต่ก่อนจะสงสัยอะไรอ่ะฉันว่าเราไปช่วยปีใหม่ก่อนดีกว่า
ปีใหม่ ทำไมแกมาขายในที่กันดารแบบนี้เนี่ยร้อนก็ร้อน
อีฟ แกหาฉันเจอได้ไงเนี่ย
โอ้ยหาแกหาไม่ยากหรอก โอ้ยแล้วนี่แกไม่คิดจะเปลี่ยนตะแกรงบ้างเหรอ
ร้านรถเข็นธรรมดาธรรมดาไม่มีปัญญาไปซื้อตะแกรงใหม่หรอกจ้า
แล้วมันจะสะอาดเหรอคะ อากาศก็ร้อนไหนจะฝุ่นอีกอะ
ก็ถ้าทุกคนมีเงินเยอะเหมือนคุณก็คงพากันเปิดร้านติดแอร์ฉ่ำแล้วล่ะค่ะ
ฉันไม่ได้ดูถูกนะคะคือฉันถามเพราะว่าไม่รู้จริงๆอะค่ะ
อืม แกลองชิมดูสิ
หืม อร่อยจริงไหมคะปีใหม่ อืมแกเหลืออีกกี่ไม้อะฉันเหมาหมดเลยได้ปะ
โห เหลืออีกตั้ง30ไม้แน่
อืม งั้นแกเอามาหมดนั่นแหละ ไม่ต้องทอนนะ
ไม่ต้องทอนบ้าอะไรล่ะ ฉันขายไม้ละ7 บาทเอง แต่ฉันคิดแกแค่200 บาทพอ
ไม่น่าเชื่อเลยอะว่าจะมีของอร่อยแล้วถูกขนาดนี้อยู่บนโลก
สงสัยต้องพาเข้าชมรมส้มตำของเจ๊แล้วแหละ
จริงเหรอคะแล้วต้องเสียค่าเข้าเท่าไหร่เหรอคะ
สงสัยต้องละลายพฤติกรรมอีกเยอะเลยเจ๊
อืม แล้วสรุปแกมาหาฉันทำไม
อืม ฉันจะมาบอกแกว่าคุณป้าเขาไม่สบายอะ
คุณแม่ มาหาถึงที่ร้านเลย กินอะไรก่อนไหม
กลับบ้านได้ไม่ถึง2 อาทิตย์ก็หนีออกมาที่นี่อีกแล้ว
ครั้งนี้ทะเลาะกับแม่หนักเลยสินะ ถึงขั้นลงหลักปักฐานเปิดร้านกาแฟเลย
แต่ร้านเนี้ยฉันได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของฉันเลยนะ
ทำเป็นยิ้มมีความสุข ฉันละปวดหัวกับคุณหนูขี้งอนอย่างแกจริงๆเลย
แต่ฉันก็ไม่ได้ทำให้แม่เดือดร้อนซะหน่อย
ไม่เดือดร้อนเงินแต่เดือดร้อนใจ
ฉันรู้นะว่าแก happy กับการที่ได้ออกมาใช้ชีวิตของตัวเองอะแต่แกอย่าลืมสิว่าแกก็มีครอบครัวนะ
มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันนะ
ลูกหนีออกมาแบบนี้แกคิดว่าคนเป็นแม่จะเป็นห่วงขนาดไหน
แต่พอฉันกลับไปแม่กับพ่อบ้านก็ไม่ให้ฉันทำอะไรเลยนะทำเหมือนฉันเป็นเด็กไม่รู้จักโตอ่ะ
แกรู้ใช่ไหมว่าแม่อยู่ที่ไหน
รู้สิเจ๊ก็อยู่บ้านไง
แล้วแม่แกรู้ไหมว่าแกอยู่ที่ไหนทำอะไรสบายดีหรือเปล่า
ถ้าแกอยากพิสูจน์ตัวเองให้แม่เห็นก็เริ่มจากการที่ทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่ก่อน
ฉันเห็นด้วยกับอุ้มนะ ไม่ใช่มาหนีปัญหาแบบนี้
ปีใหม่
คุณแม่ มาได้ไงคะเนี่ย
แม่มาแสดงความยินดีกับร้านใหม่ของปีใหม่จ้ะลูก
เป็นดอกไม้ธรรมดาเลยครับคุณปีใหม่ ไม่มีอะไรซ่อนอยู่แน่นอนครับ
แม่ดีใจกับปีใหม่ด้วยนะ ที่ตั้งใจทำงานจนประสบความสำเร็จด้วยตัวเอง ที่ผ่านมาแม่ประคบประหงมปีใหม่จนเกินไปเลยทำให้ปีใหม่ไม่ได้ใช้ชีวิตของตัวเองเลยใช่ไหมลูก แม่ขอโทษนะ
หนูก็ต้องขอโทษเหมือนกันนะคะ ที่หนูหนีออกจากบ้านไปโดยไม่คิดถึงจิตใจของคุณแม่ และนี่คุณแม่รู้ได้ไงคะว่าหนูอยู่ที่นี่ นี่พวกแกเป็นคนบอกคุณแม่ฉันเหรอ
ไม่มีใครบอกหรอกครับคุณหนู แต่ผมกับคุณหญิงรู้มาตลอดว่าคุณหนูทำอะไรอยู่ที่ไหน แต่คุณหญิงเขาปล่อยให้คุณหนูใช้ชีวิตแบบเต็มที่
ก็ที่ขายหมูปิ้งมันอยู่ใกล้แหล่งมั่วสุมจนเกินไป แม่เลยให้อีฟไปรับปีใหม่กลับมาจ้ะ
แม่คะ
ตั้งแต่ที่พ่อเสียไป แม่ก็กลัวว่าจะเสียปีใหม่ไปอีกคน
ผมก็อยากดูแลคุณหนูให้ดีที่สุดครับ
ปีใหม่แม่อยากดื่มกาแฟจังลูก
เดี๋ยวผมไปทำให้ครับ
นิว
ขอโทษครับคุณหญิง ผมลืมตัวไปหน่อย
เอาเป็นลาเต้ที่คุณแม่ชอบดีไหมคะ แล้วนิวนายอยากกินอะไรล่ะเดี๋ยวฉันทำให้
โอ้ย คุณหนูของผมโตขึ้นขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
เล่นอยู่นั่นแหละงั้นไม่ต้องกิน
เอาลาเต้หวานน้อยแก้วใหญ่กินนี่ฮะ